สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรสำหรับคนที่มีปัญหาริมฝีปากดำคล้ำหรือว่าแห้งแตกนะคะ สูตรนี้ก็เห็นผลแล้วก็ช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สูตรนี้ก็จะทำให้ปากของเราเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ปากก็จะไม่ดำคล้ำนะคะ แล้วก็สูตรนี้ก็ยังช่วยบำรุงริมฝีปากของเราให้ชุ่มชื้นด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้เราจะใช้วัสลีนค่ะ วัสลีนก็มีติดบ้านไว้แทบจะทุกบ้านอยู่แล้วนะคะ วัสลีนก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ วัสลีนเราจะใช้ครึ่งถึง1ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราจะใช้เกลือค่ะ เกลือแล้วก็จะใช้ครึ่งช้อนชาค่ะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแทนก็ได้นะคะ ใช้เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ ใครที่อยากผสมน้ำมะนาวหรือว่าน้ำผึ้งลงไปด้วยก็ได้นะคะ
หลังจากที่เราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานำมาสครับที่ริมฝีปากของเราได้เลยค่ะ จะสครับช่วงไหนก็ได้นะคะ ถ้าเราผสมน้ำมะนาวก็แนะนำให้สครับช่วงก่อนนอนค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาทาที่ริมฝีปากของเราได้เลยนะคะ ขัดเอานะคะ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที แล้วค่อยล้างออกหรือว่าเช็ดออกนะคะ หลังจากที่สครับริมฝีปากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกว่าริมฝีปากจะนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ก็ทำได้อาทิตย์ละ 2 ครั้งนะคะสำหรับสูตรนี้ก็ลองไปทดลองทำกันดูได้นะคะ เป็นสูตรที่ดีมากแล้วก็เห็นผลมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่จะใช้น้ำตาลก็ได้นะคะ ส่วนตัวมุกคือใช้เกลือค่ะ เพราะว่าเกลือเขาไม่บาดผิวนะคะ ส่วนน้ำตาลเขาจะบาดผิวจนเกินไปค่ะ หลังจากที่เราสครับริมฝีปากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทาวาสลีนซ้ำอีกรอบนึงนะคะ หรือว่าจะทาลิปมันก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการบำรุงริมฝีปากของเรานะคะ ริมฝีปากของเราจะได้ไม่แห้งค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะคะ ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ